ครั้งที่เรามอง หรือว่าสังเกตคนอื่นรอบๆตัวเราครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในชั้นเรียน เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว สิ่งแรกที่เรามักจะสังเกตมีอะไรบ้างครับ ก็อาจจะเป็นเพศ ความสูงของเขา เสื้อผ้าที่เขาใส่ หรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพ การพูดน้ำเสียง วิธีการคิด เราเคยสังเกตไหมครับว่า สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัว ก่อร่างสร้าง ตัวให้ คนเราเนี่ยเขามีความแตกต่าง กันออกไป คงหนีไม่พ้นใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของสมอง John Medina ครับนักชีววิทยาด้านพันธุกรรม คนนี้เขาเป็นศาสตราจารย์สาขาวิศวกรรมชีวภาพ โรงเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยวอชิงตันนะครับ เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้มานะครับ ชื่อหนังสือว่า Brain Rules 12 กฎของคนใช้สมองเป็น เล่มนี้นะครับ ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งซึ่ง ผมแนะนำว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่านเล่มหนึ่งเลยครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังหลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือ สมองของเราจะมีสงคราม ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเสมอก็คือนายดำกับนายขาวครับ นายดำก็ส่วนมากก็จะชนะไปนะครับ คราวนี้แล้วอะไรล่ะที่ทำให้นายดำ ชนะอยู่ตลอดนะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็เกิดจากกิจวัตรของเรานั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่พอ ซึ่งการนอนไม่พอนั้นเป็นพื้นฐานของคุณภาพของชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าการนอนไม่พอก็จะทำให้ ปัญหาคุณภาพชีวิตนั้นตามมามากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิ ความจำระยะสั้นแย่ลงนะครับ เรื่องของการควบคุมอารมณ์ทักษะการคิดคำนวณ รวมถึงความสามารถในการใช้เหตุผลนะครับ การนอนไม่พอก็คือการ เท่ากับ สมองล้านั่นเอง การออกกำลังกาย มากเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะแจกจ่ายอาหารให้กับเนื้อเยื่อ และกำจัดของเสียที่เป็นพิษได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วเราต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเพียงพอ ผู้เขียนเขาก็ให้คำนิยามมาดีมากครับว่าการออกกำลังกายไม่จำเป็นที่ต้องออกไปวิ่ง หรือว่ากระโดดตบ หรือว่าไปเตะฟุตบอล หรือแม้กระทั่งไปทำกิจกรรมอะไรที่มันดูเหมือนว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้เขียนก็บอกว่าแค่ เราขยับ เคลื่อนไหวร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน การเดินมากกว่านั่ง การ เดินไปในสถานที่ธรรมชาติก็เพียงเท่านี้แหละครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงเฉพาะเจาะจงว่า ต้อง10นาทีนะต้อง30นาทีนะขอเพียงแค่เคลื่อนไหวร่างกายให้เพียงพอแล้วมันจะถูกขยับไปเองไปเป็นการ เล่นกีฬาชนิดอื่นนะครับ เรื่องถัดไปครับ ก็เป็นเรื่อง ที่ ทุกวันนี้อาจจะเห็นกันบ่อยๆเนาะก็คือ ทำทีละอย่างนะครับ คือการทำทีละอย่างเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มนุษย์เราก็ ไม่ได้สังเกตตัวเองมากขนาดนั้นนะครับ การทำทีละอย่างเนี่ยเป็นการ ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะที่เราทำอยู่ให้มันสำเร็จลุล่วงไปโดยตามคาดหวังของเราเนาะ โดยที่ผู้เขียนก็ ให้ข้อเสนอแนะว่า ลองสร้างเขต ปลอดการขัดจังหวะ ขึ้นมานะในแต่ละวัน เนาะ ก็พอผมเห็นข้อความนี้ปุ๊บก็คิดถึงหนังสือAtomic Habit ขึ้นมานะก็คือ การปิด นะครับ จริงๆมันมีสเต็ปมันอยู่นะก็คือ1ทำให้ไม่เห็น ทำให้เข้าถึงยาก แล้วก็การจำกัดการเข้าถึงนะครับ ก็เพียงเท่านี้แหละครับที่จะทำให้เราสามารถทำเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเพียงแค่หนึ่งอย่างแล้วทำให้สำเร็จได้เนาะ ต่อไปครับก็ เป็นเรื่องที่การส่งเสริมให้เด็ก ได้รับอนุญาตให้ มีความอยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอครับ ก็ผู้เขียนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับว่ามันเป็นวงจรสำคัญ มากๆของเด็ก เพื่อให้เขามีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ผู้เขียนเขายกตัวอย่างว่า ถ้าวันหนึ่งเด็กเขา เรียนมาได้ระดับหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้ทันทีว่าเอ๊ะเขาจะต้องทำยังไงเพื่อจะให้ตัวเอง ได้เกรดที่ดีไม่ตกไม่ติด F ไม่ติดลอไม่ติด I จำพวกนี้นะครับ แต่คราวนี้ พอเขารู้เพียงแค่ว่าเขาจะทำไงให้ตัวเอง ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ ให้ตัวเองได้เกรด A หรือว่าเกรด B นะครับไม่ได้เกรด C เงี้ยแต่คราวนี้พอ เขาทำลักษณะแบบนั้นไปเรื่อยๆในทุกๆวิชา พยายามทำเต็มที่เลย แต่คราวนี้มันก็ลดทอนในบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา เพราะว่า ระบบการเรียนเราไปวัดผลที่เกรดนะครับ แต่ว่า ความอยากรู้อยากเห็นอะ มันทำให้คนคนหนึ่งเขามีชีวิตชีวาแล้วก็ มีความใฝ่รู้โดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย อันนี้เป็น เป็นข้อคิดข้อคำถามหนึ่งซึ่ง ระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรตายตัวครับ มันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะบอกว่า พฤติกรรมกถ้าเราทำพฤติกรรมกแล้วจะนำไปสู่พฤติกรรมขออย่างถาวร หรือแม้กระทั่ง การฟังเพลงคลาสสิกจะช่วยให้เด็กๆเก่งคณิตศาสตร์ ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นตายตัวเสมอไปครับ มันขึ้นอยู่กับว่า คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับพออ่านแล้ว ได้ข้อคิดได้วิธีการได้ในสิ่งที่ตัวเองมองว่ามันสามารถจะเอาไปลองทดลองประยุกต์ได้ครับก็ลองเอาทดลองผู้เขียนบอกว่าให้เอาทดลองไป ทำแล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ที่ได้จาก ผู้เขียน สัก21วัน1เดือน2เดือน เราลองตั้งสมมติฐานดูแล้วก็ดูว่าผลมันเป็นยังไง ถ้ามันเหมาะกับเรา ถ้ามันช่วยส่งเสริม ตัวเราเอง หรือว่าคนรอบตัว ก็ ถือว่าเหมาะสมกับตัวเรา ตามหัวข้อเลยครับ สุดท้ายนะก็คือไม่มีอะไรตายตัว The Brain Rule นะครับ12กฎทองของคนใช้สมองเป็น ของคุณ John Medina นะครับเล่มนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็เจอกันคลิปหน้าถัดไปนะครับ สวัสดีครับ